สวัสดีครับ ผมนายอัฟฟาน เจอุบงครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรังนะครับ วันนี้ทีมงานข่าวเที่ยงวันกันเองนะครับ เราจะไปกันที่ศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลปิตูมุดีนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานีนะครับ และท่าน ผอ.ไรวิน พลเพชรนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรังนะฮะ และนายฮัมดัน ยะโกะนะครับ ครูชำนาญการพิเศษนะครับ ได้เข้าร่วมประชุมนะฮะ แนวทางในการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุ ซึ่งในวันนี้นะฮะ ตัวแทน ผอ. ทั้งสองท่านนะฮะ ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะฮะ และมีเครือข่ายที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลปิตูมุดีนะครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดปัตตานีนะครับ สถาบันอาชีวะภาคใต้เขต 3 นะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี และวิทยาลัยการประมงจังหวัดปัตตานีนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนะฮะ ในส่วนของการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุนะฮะ ครับ ข่าวเที่ยงวันกันเองวันนี้นะฮะ ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าวเที่ยงวันกันเองก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ